สวัสดีครับผม gam แม็คโครซิ่งนะครับ วันนี้จะพามารับชม ฮิตาชิ120นะครับ ZX-1 นะครับ เก่านอกมา1.2 ล้านครับคันนี้ เร็วดีครับเร็วดี ใบแท็กประมาณ60 เซนนะครับ มุงกี5ฟันครับ คล่องตัวเลยเชียว ดูฝีมือการลอกนาครับ ถือว่าฝีมือเลยนะครับคนขับ อาร์มพิเศษตัวนี้ อาร์มพิเศษนะครับคันนี้ ไปเต็มแล้ว